ครับ ช่วงโคตรอินดี้นะครับ ครับ ช่วงโคตรอินดี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาพูดถึงอินดี้กดพอแล้ว <laughs> เป็นช่วงที่เราจะมาพูดถึง indicator นะครับที่ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ที่เห็นใน live trade หรือที่เห็นในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเพื่อ จะเวลาที่ดู live trade นะครับ จะได้ตามทันนะครับ ว่าว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะของการบางคนที่รู้เรื่องการใช้เทคนิคพวกนี้แล้วเนี่ยก็จะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะได้ทบทวนนะครับ บางคนที่ยังไม่รู้ก็จะได้จะได้ลองใช้ดูนะครับอ่ะช่วงโคตรอินดี้ของเราเนาะวันนี้ผลโพลโคตรอินดี้ของเรานะครับ คือ RSI Tori นะครับ มี RSI Tori อยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มี RSI Toris อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ RSI Toris อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปก็คือ RSI Tori นะครับ ได้นะครับ RSI Tori นะครับ RSI Tori คืออะไรนะครับ RSI Tori คือไอ้นี่นะครับ RSI Tori นะครับ RSI Divergent Tori นะครับ นี่คือสิ่งตัวที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับอ่าโชว์ขึ้นมาลูกนะครับ RSI Tori ใช้ทำอะไรนะครับ RSI Tori ก็คือ RSI ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าเขามีลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำทำทำให้มันดูง่ายๆ ให้เราดูง่ายๆนะครับ มีจุดแดงจุดเขียวจุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนดูแล้วก็จะงงๆว่าจุดแดงจุดเขียวพวกนี้คืออะไรนะครับ อ่ะผมจะอธิบายง่ายๆก่อนสำหรับ RSI Tori ผมไม่ใช่คนสร้างนะครับ ผมไม่ใช่คนสร้าง RSI Tori นะครับ แต่ว่า
ปกตินะ
โอ้โอ้เดี๋ยวนะโอเคโอเคผมไม่ใช่คนสร้าง RSI Tori นะครับ แต่ว่าลักษณะของ RSI Tori เนี่ยมันเข้าใจง่ายนะครับ วิธีการของมันก็คืออย่างนี้ครับ คุณดูนี่นะ ถ้ามันมีจุด มันคือ RSI ปกติกันนะไอ้นี่คือ RSI ปกติผมผมเทียบให้เลยนะ อ่าไหนล่ะ อาร์ เอส ผมไม่มี RSI ในนี้เหรอ ผมเป็นนักเทรดยังไงวะเนี่ย ไม่มี RSI ในนี้นะครับ <laughs> RSI นะครับ อ่ะ ไม่ได้กดเป็นอันนี้ไว้นะครับ อ่ะ ถ้าคุณเทียบนะครับ RSI Tori กับ RSI ปกติมันคืออันเดียวกันนะครับ ถ้าถ้าเราใส่เป็นสิบสี่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยนะ วันนี้ในแชทเงียบผิดปกติเลย นะฮะ เห็นไหมฮะ มันคืออันเดียวกันนะครับ มันคืออันเดียวกันนะครับ RSI Tori กับ RSI ก็คือ RSI เหมือนกันนี่แหละครับ เห็นไหมค่ามันเท่ากันเป๊ะๆนะครับ เห็นไหม หกสิบเก้าจุดสาม หกสิบเก้าจุดสาม นะครับ เนี่ยเท่ากันเป๊ะๆทุกจุดนะฮะ อ๋อ โอเค จะเริ่มจุกๆตั้งใจใช่ไหมนี่ก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ก็คือ RSI ปกตินะครับ RSI Tori เนี่ย อ่ะ เส้นเขียวก็คือ RSI ปกตินะฮะ เสร็จแล้ว มันก็จะมี <laughs> เออ นะฮะ นะ มันก็จะมีตรงนี้นะฮะ ที่มันเป็นจุดเขียวนะครับ จุดแดงนะครับ มันจะมีจุด ถ้าผม ผมไม่ค่อยชอบใช้สีเขียวของของเส้น RSI Tori แต่ผมใส่สีเขียวให้มันดูเห็นชัดๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปสีส้มของผมก่อน นะ อ่ะ คุณจะได้เห็นจุดเขียวง่ายๆนะฮะ เห็นไหมเนี่ย เส้นสีส้มนี่คือ RSI ปกตินะครับ เส้นจุดสีเขียวนะครับ จุดสีเขียวเนี่ย ถ้าเป็นจุดที่เขียนไว้นะครับว่า H นะครับ อย่างเงี้ย H เนี่ยคือ hidden นะครับ hidden สีเขียวคืออะไร คือเนี้ยคือ hidden bullish divergence นะครับ hidden bullish divergence คราวนี้เวลาที่ RSI Tori เขาเทียบเนี่ยเขามันตั้งค่าได้หลายอย่างนะ เช่น ตอนเนี้ยสมมุติว่าตรงเนี้ยทำไมมันถึงขึ้น H นะครับ เพราะมันเทียบอย่างนี้ฮะ ถ้าเราดูเป็นนะ มันเทียบอย่างนี้ถูกไหม ราคาสูงขึ้นถูกไหมฮะ RSI ต่ำลงฮะ อ่ะ จุดนี้เทียบกับจุดนี้ก็เลยเป็น hidden bullish divergence ถูกไหมฮะตอนนี้มันก็เลยเขียนเขียนแบบแบบ <laughs> เขียนขึ้นมาให้เราเห็นนะฮะว่า H ถูกไหมฮะ hidden bullish divergence ถูกไหมฮะ ส่วนตรงนี้ฮะ คุณก็จะเห็นว่ามันมันยังเป็น H อยู่ทั้งที่ตรงนี้เหมือนจะไม่มี divergence อะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันมีนะครับ ก็คือเขาผมตั้งไว้ให้มันเป็น pass through pass through คืออะไร สมมติว่ามันเทียบอันนี้จากอันนี้เห็นไหมฮะ ราคาสูงขึ้นเห็นไหมฮะ แล้ว RSI ต่ำลง อย่างเงี้ยก็เป็น hidden bullish divergence เหมือนกันถูกไหมฮะ เห็นไหมมันก็เช็ค pass through มาได้อย่างเงี้ยแล้วสามารถเอาออกก็ได้นะ ให้มันให้มันไม่เช็คอย่างนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกว่าเช็คยังไงนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ นี่คือ H ตัวอื่นล่ะนะครับ ก็คือ D นะครับ ตัว D อยู่ไหนล่ะ ไม่ไม่เจอมานานมากนะครับ ตัว D อ่ะตัว D อยู่นี่นะครับ ตัว D คืออะไรครับ ตัว D คือ divergence จริงๆเลยนะครับ คือ divergence แบบแบบ divergence เต็มๆนะฮะ divergence เต็มๆหาได้ยังไงนะครับ divergence เต็มๆก็นี่ก็จุดหนึ่งใช่ไหมนี่ไง นี่ครับ divergence นะฮะ มันก็คล้ายๆกับ hidden bullish divergence นั่นแหละ แต่ว่าเวลาเช็คมันไม่เช็ค pass through นะครับ เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นอันนี้นะ divergence cheat sheet นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยอันนี้ผมชอบมากเลยครับเห็นไหมหน้าตานะครับ bullish divergence หน้าตาเป็นอย่างนี้ hidden bullish divergence หน้าตาอยู่ไหนล่ะ hidden อยู่นี่นะครับ อันนี้ bullish divergence นะครับ ราคาต่ำลงนะครับ RSI สูงขึ้นนะครับ hidden bullish divergence ก็คือราคาสูงขึ้น RSI ต่ำลงนะฮะ เห็นป่ะ อันเนี้ยราคา อันนี้คือราคาต่ำลง RSI สูงขึ้นเห็นไหมฮะ ราคาต่ำลง RSI สูงขึ้น ตรงนี้นะครับ ก็เลยมองเป็น divergence จริง ๆ นะครับ ส่วนอันนั้นนะครับ ก็คือราคาสูงขึ้น RSI ต่ำลงมาเลยเป็น hidden นะครับ <coughs> ขอกินน้ำหนึ่งทีนะฮะ divergence เป็นสิ่งที่เข้าใจยากนะ จริงแล้ว divergence มันมีหลายอย่างนะครับ มันมี มันมี hidden bullish divergence มี hidden bearish มี divergence จริง ๆ นะครับ มันมีเยอะอ่ะ มันมีเนี่ยอย่างเงี้ยหกแบบหกแบบอย่างเงี้ยนะครับ ต้องต้องต้องดูแล้วต้องต้องต้องจำมันจริงๆนะ แล้วก็บางทีเขาเรียก <coughs> แป๊บหนึ่งนะฮะ บางทีอย่างนี้ฮะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า ที่ผมเคยบอกจำได้ไหมคุณเห็น คุณเห็น bearish divergence สมมุติตรงไหนดี ตรงนี้นะ คุณเห็น bearish divergence ตรงนี้แล้วคุณคิดว่ามันต้องลงแน่ๆนะครับ ราคาสูงขึ้น RSI กดต่ำลงแปลว่าอะไรครับ ราคาสูงขึ้น RSI กดต่ำลงไหนล่ะ อ่ากดต่ำลงนะครับ ก็คือ bearish divergence เต็มๆถูกไหมคุณคิดว่าตรงนี้คือ bearish divergence ซึ่งตรงเนี้ยของ RSI โทนี่ เนี่ยเขาเขียนไว้เห็นไหมเห็นตัว D ป่ะ ก็คือ bearish divergence จริงๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือพอตอนราคามันลงมานะครับ ราคามันลงมาหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็เกิดอะไรครับ มันก็เกิด hidden bullish divergence อีกนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือราคาสูงขึ้น RSI ต่ำลงคืออะไรครับ ราคาสูงขึ้น RSI ต่ำลงคือ hidden bullish divergence เห็นไหมฮะ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่าเวลาที่มันเป็นขาขึ้นนะฮะ hidden bullish divergence เนี่ยมันจะทำงานได้แรงกว่า divergence ขาลงทุกอย่างเลย แรงกว่า bearish divergence ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้ามันมี hidden คือไปต่อ ถ้ามี hidden คือไปต่ออย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คุณสับสนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ดูตัว A ตัว D ตัว H นี่มากหรอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะมีใครถามมา divergence ดูที่เนื้อเทียนหรือไส้เทียนครับ ดูที่เนื้อเป็นหลักนะครับ แต่นะครับ แต่นะครับ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อย่ารีบนะครับ ถ้ามันมี panic อย่างนี้คุณควรดูที่ไส้เทียนนะครับ คุณควรดูที่ไส้เทียนนะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะ แต่โดยทั่วไปดูที่เนื้อเทียนนะครับ นะ ประมาณนั้น อ่ะ คราวนี้ RSI โทนี่ บอกอะไรเราอีกนะครับ RSI โทนี่ ก็จะบอกเราว่านี่นะครับ ก็มี อันนี้ก็คือ divergence ปกติถูกไหม ส่วนอันนี้ก็คือ hidden พวกนี้ก็คือ hidden bullish divergence ถูกไหมอ่ะ เข้ากราฟไปกันจะได้ดูง่ายๆนะครับ อ่ะ <coughs> คราวนี้นะครับ แล้วข้างบนคืออะไร ข้างบนก็เหมือนกันครับ ก็คือมี hidden bearish divergence นะครับ แล้วมีอะไรอีก ก็มี divergence จริงๆนะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้คุณก็จะถามว่า แล้วไอ้พื้นที่สีเขียว พื้นที่สีแดงนี่ล่ะ คืออะไรนะครับ แล้วยังมีไอ้นี่อีก จุดสีเขียว จุดสีแดง จุดสีแดงเฉยๆที่ไม่ใช่ divergence คืออะไรนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม จุดสีแดงที่ไม่ใช่ divergence อย่างเงี้ยคืออะไรนะครับ ลักษณะการใช้งานของโทรี่เนี่ยครับ โทรี่เขาเขาออกแบบอย่างหนึ่งไว้ดีมาก ก็คือว่าเขาไม่ใช่ไอเนี่ยครับ มันไม่ใช่ RSI เฉยๆนะครับ มันคือ RSI ผสมกับ Bollinger Band ผมยังไม่ได้พูดเรื่อง Bollinger Band แต่เดี๋ยวค่อยพูดวันหลังก็ได้นะครับ Bollinger Band หน้าตาเป็นยังไง Bollinger Band หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยฮะ ผมไม่มีในนี้ใช่ไหม มันเป็น indicator ที่ไม่ค่อยได้ใช้อะนะฮะ Bollinger Band หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมมันจะมีมันจะมีลักษณะของเส้นอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเส้นที่ยืดหดยืดหดไปอย่างนี้นะฮะเป็นแนวต้านแนวรับข้างบนนะฮะ ลักษณะของ Bollinger Band ที่ผมเคยบอกก็คือถ้าราคามันขึ้นไปแตะข้างบนนะครับ เสร็จแล้วปิดปิดเหนือเส้นด้านบนได้นะครับ เสร็จแล้วก็ move ตัวออกมาเนี่ย ถ้ามัน move ตัวออกมาได้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นขาเปลี่ยนเปลี่ยนเทรนด์ก็คือขาลง ถ้ามันลงมาปิดข้างล่างแล้ว move ตัวออกจากข้างล่างได้ก็คือขาขึ้นถูกไหมฮะ Bollinger Band มันใช้ง่ายๆแค่นี้ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าแต่เรื่องของเรื่องนะครับก็คือว่าอีตัว Bollinger Band เนี่ยครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าราคาเนี่ยครับ ราคาของของ Bitcoin เนี่ยนะครับบางทีมันหลอกคุณได้ถูกไหมมันมีเส้นอะไรเต็มไปหมดราคา อี เอ็ม เอ ที่แบบมีแท่งแท่งแบบมาปิดนั่นมาปิดนี่ราคามันถูก manipulate ได้นะครับด้วยอาจจะด้วยการแบบดันราคาของวาฬหรืออะไรก็ตาม ตรงนี้มันใช้มันใช้ manipulate ได้ แต่สิ่งที่ไม่เคยหลอกเราคืออะไรครับ คือ RSI ถูกไหมฮะคือ RSI นะครับ RSI จะไม่หลอกคุณ RSI เป็น leading indicator ที่ที่ดีนะครับไม่ไม่ไม่เชิง leading มันค่อนข้างจะ real time นะไม่ไม่ได้ lead ขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นมันเป็น indicator ที่ ที่ไม่หลอกคุณนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเห็นราคาอย่างนี้แต่ RSI ไม่ไปตามมันถึงเป็น divergence ไง divergence ถึงแปลว่ามันจะเปลี่ยนเทรนไง เพราะว่าราคามันไปแต่ RSI ไม่ไปตาม หรือราคามันลงแต่ RSI ไม่ลงตามอะไรอย่างเงี้ย มันถึงเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนไง เพราะจริงๆ สิ่งที่สำคัญจริงๆ ของราคาพวกนี้คือ RSI ถูกไหมฮะ คราวนี้ถ้าเราใช้ ไม่ใช่เราหรอกมันไม่ใช่ผมไงคนคนเนี้ยโทรี่เนี่ยเขาเขาเก่งอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเอา Bollinger Band เนี่ยเข้ามาแปะแทนที่จะใช้กับราคาแบบเมื่อกี้นะครับแทนที่จะใช้กับราคาแบบเมื่อกี้นะครับเขาใช้กับอะไรครับเขาใช้กับ RSI ฮะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าคุณไม่เข้าไปในในใน setting ของโทรี่คุณจะไม่เห็นนะครับ นี่นะ มันเห็นนี่ไหมใน input นะครับ ใน input ของโทรี่นะฮะ เห็นปะ บี บี Length นะครับ บี บี เอ็ม เอ บี บี Multi นะครับ นี่คืออะไรครับ นี่คือ Bollinger Band นะครับ แล้วทำไงเราจะเห็น Bollinger Band ของ RSI นี่ครับ นี่ เห็นป่ะ มันคือ Bollinger Band นะครับ มันคือ Bollinger Band ของ RSI ที่ไม่ไม่ใช่ของราคานะ ของ RSI นะครับ นี่คือ Bollinger Band ของ RSI นะครับ เห็นไหม วิธีการใช้เขาอะเจ๋งมาก วิธีการคิดเขาอะเจ๋งมากนะครับ ก็คือเขาเอา Bollinger Band มามากำหนดที่ RSI แทนที่ไปใส่ที่ราคานะครับทำให้เราสามารถเห็นแนวโน้มจริง ๆ ของมันได้นะครับ คราวนี้ไอ้จุดแดงจุดเขียวที่คุณถามเมื่อกี้มาจากไหนนะครับ จุดแดงจุดเขียวนะครับ ก็คือจุดที่นะครับ RSI มันไปแตะไอ้ขอบพวกเนี้ยนะครับ มันไปแตะไอ้ขอบพวกเนี้ยเสร็จแล้วสมมติมันแตะขอบด้านบน เสร็จแล้วมัน move ตัวออกมา จุดเนี้ยก็จะกลายเป็นสีแดง เพราะอะไร เพราะมันคือจุดที่เทรนเริ่มเปลี่ยนกลับลงมา ถูกไหมฮะ ถ้ามันลงมาข้างล่างนะครับ แล้วมันมาแตะเส้นกลางหรือเส้นล่างนะครับ แล้ว move ตัวออกไปนะครับ จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดสีเขียวถูกไหมฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนเทรนตาม Bollinger Band นะครับ เปลี่ยนเทรนของอะไร ของ RSI เปลี่ยนเทรนตาม Bollinger Band นะครับ แล้วลักษณะของเวลาที่เขาใส่ไอ้เนี่ยครับ ใส่เขียวๆ ใส่แดงๆ เนี่ยเขาใส่เพราะอะไรนะครับ หลักๆนะครับ หลักๆก็คือว่าเขาใส่เพราะว่าเขามันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีการ move ตัวอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมันมีการ move ตัวที่มันเข้าใกล้ไอ้ไอ้ไอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเข้าใกล้ไอ้ตรงเส้นกลางเห็นปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เห็นไหมมันมีมันมีการหักลงมา hidden ตรงนี้เสร็จปั๊บมันหักขึ้นนะครับ มันจะเข้าไปตัดเส้นกลาง มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปตัดเส้นกลาง คือเรารู้อยู่แล้วว่า RSI เวลามัน มันไม่ใช่ RSI โทษที ราคาเนี่ยเวลามันตัดเส้นกลาง Bollinger Band มันคือการเปลี่ยนเทรนขึ้นถูกไหมอ่ะคราวนี้ RSI มันมีลักษณะหักขึ้นนะครับ ที่มันอาจจะเข้าไปหาเส้นกลางได้ ตรงนี้เขาก็เตือนเราว่าอ่ะเนี่ยมันอาจจะขึ้นนะ มันอาจจะขึ้นนะ ตรงนี้เห็นไหมมันหักขึ้น มันราคามันลงตรงนี้หักขึ้นอีกนะปั๊บเขาก็เตือนว่าเอ้ยตรงนี้อาจจะขึ้นนะ อาจจะขึ้นนะ ตรงนี้หักขึ้นอีกเขาก็เตือนนะเตือนแล้วเป็นถี่ๆอย่างเงี้ยครับ เวลาดูเวลาดูผมดูยังไง ผมก็ไม่ค่อยเชื่อไอ้เขียวๆแดงๆนี่หรอกจริงๆแล้วอ่ะแต่วิธีดูก็คือว่าถ้ามันเตือนบ่อยๆเข้าเราก็ต้องฟังใช่ไหมถ้ามีคนเตือนอะไรบ่อยๆเข้าเราก็ควรจะฟังนะครับ ลักษณะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณยังไงนะ ผมไม่แน่ใจจริงๆตรงนี้ว่าเขาคำนวณแบบ คือมันมีอัลกอริทึมในการคำนวณอะแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาคำนวณยังไง แต่ว่าลักษณะการใช้คืออย่างนี้ก็คือว่าถ้ามันเตือนบ่อยๆถี่ๆเข้าเนี่ย คือมันอาจจะขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ อ่ะเห็นไหมเตือนบ่อยๆเตือนบ่อยๆเตือนบ่อยๆเข้าแล้วก็ขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมดูเนี่ยผมก็จะดูอย่างนี้ก็คือถ้ามันเตือนสีเขียวเนี่ย มีเขียวเขียวสักทีหนึ่งเนี่ยผมก็อาจจะเข้าสักไม้นะครับอาจจะเข้าสักไม้อาจจะไม่ใช่จุดเข้าที่ดีหรอกมันจะเข้าไม้เล็กๆก่อนพอเขียวอีกอ่ะมีเขียวแถบปื้นๆใหญ่ๆปั๊บผมก็อ่ะเอาไม้ใหญ่ขึ้นสักหน่อยไม้หนึ่งนะเขียวปั๊บก็เอาสักไม้หนึ่งนะเขียวสักไม้หนึ่งนะอ่ะแล้วแดงล่ะทำไงพอแดงไม้แรกพอแดงอันแรกก็ขายไม้หนึ่งแดงอีกทีนึงก็ขายไม้หนึ่งไปเรื่อยๆครับถ้ามันเตือนแดงบ่อยๆนะครับมันก็จะมันก็จะจะมีโอกาสร่วงนะครับอย่างเงี้ยฮะเตือนแดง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 แล้วก็ร่วงพรวดนะครับตอนนี้ก็แดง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 สักพักก็จะ ไม่พูดดีกว่านะครับไม่พูดดีกว่า <laughs> อ่า ประมาณนั้นลักษณะลักษณะเทคนิคการใช้ RSI โทนี่ เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับมีเป็น RSI ที่ใช้ง่ายที่สุดในจักรวาลแล้วนะครับ RSI บวก Bollinger Band ซึ่งเป็นไอเดียที่โคตร genius เลยนะครับโคตร genius เลยนะครับแล้วมันทำอะไรได้อีกนะครับมันทำอะไรได้อีกเราสามารถทำอย่างนี้ได้ฮะตอนนี้เราไม่ต้องใช้ Bollinger Band เนาะเราสามารถทำได้อย่างนี้ฮะเราสามารถใส่ RSI เอ็ม เอ ได้รู้จักไหม RSI เอ็ม เอ เห็นไหมฮะแทนที่เราจะดู RSI ที่มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับเราใช้ RSI เอ็ม เอ ก็ได้นะครับ RSI เอ็ม เอ คือราคาเฉลี่ยถูกไหมฮะราคาไม่ใช่ราคา RSI เฉลี่ยถูกไหมฮะ RSI เฉลี่ยตรงเนี้ยมีประโยชน์มากอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวผมปรับ RSI เอ็ม เอ ให้สุดให้เข้มๆก่อนโทษที อ่า RSI โอ้มันสีส้มดูยากๆอ่ะดูได้อยู่นะครับ RSI เอ็ม เอ ไว้ใช้ทำอะไรครับก็มันก็คือ moving average ครับแต่แทนที่จะเป็นของราคานะครับก็เป็นของ RSI แทนนะครับเราก็ดูได้นะครับจุดที่เราเข้าได้คือจุดที่แบบชัวร์ที่สุดนะครับที่เข้าได้ก็คือตอนไหนครับคือตอนที่ RSI เอ็ม เอ มันเกินห้าสิบจำหลักการได้ไหมหลักการก็คือว่าถ้าถ้า RSI มันเกินห้าสิบคือขาขึ้นจำได้ไหมที่ผมบอกแล้วคราวนี้บางทีมันขึ้นไปแล้วมันลงมาหาเราเลยถูกป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วทำไมอยู่ดีขึ้นแล้วมันลงเลยล่ะบางทีมันเกิดที่ เอ็ม เอ ของมันคือคือ RSI ทั้งหมดมันยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับนั้นเราก็สามารถใช้จุดนี้เป็นจุดเข้าก็ได้นะครับคราวนี้แต่แต่ก็คุณก็ต้องเข้าใจว่าเวลาเข้า เอ็ม เอ อ่ะถ้าคุณใช้ เอ็ม เอ เอ็ม เอ มันเป็น lagging indicator นะครับ indicator มันมาช้ากว่าราคามากๆนะครับนั้นถ้าคุณเข้าตรงนี้นะครับคุณก็ติดติดดอยแป๊บหนึ่งนะฮะเข้าปุ๊บติดดอยปุ๊บเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไปต่อนะฮะลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่มันก็ใช้ในการ confirm ได้นะครับว่าสมมุติมันตัดขึ้นมาตรงนี้ปั๊บอ่ะแล้วคุณเห็นคุณเห็นราคามันร่วงแต่ตรงนี้มันตัดแล้วนี่นะเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ร่วงต่อหรอกอย่างเงี้ยไม่ร่วงต่อหรอกอย่างเงี้ยขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ RSI ก็อาจจะลงมาเด้งที่ตัว เอ็ม เอ แล้วก็ขึ้นต่อเห็นไหมฮะส่วนลักษณะอย่างเงี้ยครับเห็นไหม นี่ไงเออไม่ใช่เขาคำนวณอย่างนี้เหรอไม่ใช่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 เป๊ะๆนะอ่ะก็คือเวลาที่ เอ็ม เอ ราคา RSI มันลงมาต่ำกว่า เอ็ม เอ ของมันนะครับมันก็จะนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะมันก็จะแบบก็ลงมาหนักๆหน่อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแล้วเห็นปะมันจะมันจะสอดคล้องกันหลายๆอย่างตรงนี้นะแล้วคุณก็ดูว่าถ้า RSI เอ็ม เอ ตัวนี้ครับมันร่วงต่ำกว่าห้าสิบเมื่อไหร่นะครับไอ้นั่นนะครับคือ ขาลงชัดเจนนะครับนั่นคือนั่นคือเปลี่ยนเป็นขาลงเลยนะครับนะนั้นผมก็ผมก็ดูแอบดูอยู่บ่อยๆนะ RSI ตัวนี้ไอ้ เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับนะตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ RSI เอ็ม เอ นะครับแล้วสามารถเปลี่ยนอะไรได้เยอะเลยนะตรงนี้เห็นปะ Display RSI เอ็ม เอ นะครับมีอะไรอีกมี บี บี Cross นะครับ บี บี Cross เห็นปะ บี บี Cross คุณสามารถดูได้ว่าไอ้ RSI เนี่ยมัน move ตัวออกมาจาก Bollinger Band ตอนไหนนะครับก็มาใส่ตรงนี้เห็นไหมมันมันตัดตรงไหนตัดตรงไหนบ้างตัดตัดลงตัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ค่อยอยากใส่เยอะอ่ะมันบางทีมัน มันรกแล้วนะครับมันมันจะรกนะครับ นะ แล้วก็มีอย่างเงี้ยครับ การตัดสินตัดสิน RSI ที่ เนี่ย คุณสามารถใส่อย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแสดง RSI ให้คุณเห็นนะครับ ว่าเฉพาะตรงที่เป็น RSI สูงกว่า ห้าสิบ หรือต่ำกว่า ห้าสิบ เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมีตัดสินใจที่ hidden ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันเล่นอะไรได้เยอะมากเลย เล่นอะไรได้เยอะมาก ต้องต้องมาลองเล่นนะครับ ต้องมาลองเล่นจริงๆนะครับ เนี่ย แล้วก็มี upper lower line ตัดสินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีหลายอย่างนะครับ อ่ะ ยังไงก็ลองเล่นดู ลองเล่นดูนะครับ แล้วส่วนที่มันเป็น RSI ปกติคุณก็เปลี่ยนไอ้นี่ได้นะ เปลี่ยน input ได้ คุณจะเป็น ยี่สิบแปด ก็ได้นะครับ บางคนใช้ RSI ยี่สิบแปด นะ เห็นว่ามันจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ RSI ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย บางคนบางคนก็ดูนะครับ ก็ก็เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ RSI Tori นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เป็น RSI ธรรมดาที่มีลักษณะลูกเล่นของ Bollinger Band ให้เราใช้ แล้วก็สนุกสนานกับมันได้มากขึ้น เป็นเทคนิคที่ดี เป็นเทคนิคที่ดีนะครับ ในการในการเอาเอาเรื่องพวกนี้มาใช้นะครับ บางคนเขาก็จะมีเทคนิคอย่างเงี้ยครับในการในการผสม อันนี้นอกเรื่องแล้ว อันนี้ไม่ใช่ RSI Tori แล้วบางคนเขาทำอย่างนี้นะฮะ ผมปิด indicator ตัวนี้เนาะ แล้วเราเข้า อี เอ็ม เอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้นอกเรื่องนะ ไม่ใช่ RSI Tori นะฮะ เราเข้า Bollinger Band นะ บางคนวิธีการเทรดเขาก็มีเทคนิคอย่างนี้นะ ก็คือเขาก็จะดู เขาจะดู อี เอ็ม เอ เส้นเดียว เดี๋ยวผมเอาเส้นเดียวแล้วกัน เอาเส้นไหนดี เอาเส้น ห้าสิบ แล้วกันนะครับ ห้าสิบ เส้นเดียว บางคนเขาดูอย่างนี้ครับ เขาก็มีเกณฑ์ง่ายๆนะครับ เช่น ถ้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ถ้า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงเนี้ยตัดลงนะครับ ตัดตัดลงกับไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดขึ้นหรือตัดลงวะเนี่ย เออ ไม่รู้ว่ามัน เออ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มันจะใช้ไม่ดี โทษที ยี่สิบ แล้วกัน อ่ะ โอเค นี่ไง ถ้า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยตัดลง ตัดของ Bollinger Band นะครับ ลงอย่างเงี้ยเขาจะขาย เห็นไหมก็เป็นเป็นระบบได้ไง แล้วถ้าตัดขึ้นเขาก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ตัดตัดลงเขาก็ขาย ตัดขึ้นเขาก็ซื้อ ดูเส้นสองเส้นเนี้ย มันมีเทคนิคที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ระบบที่คุณสร้างขึ้นมา เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผม ลองใช้อยู่ระยะหนึ่ง แต่ว่าทำไปทำมาผมเมานะครับ ผมเมาคลื่นนะครับ มันมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วผมไม่ค่อยชอบ ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบเส้นอะไรที่มันที่มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ สังเกตที่ที่ผมเทรดคุณจะเห็นเลยว่าผมจะไม่ค่อยใช้ตัว อี เอ็ม เอ นะครับ ผมผมเมาคลื่นพวกนี้ง่ายนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น RSI Tori นะครับ อ่ะ วันนี้ไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวจะจบภายใน สิบห้า นาทีนี้แล้วนะ จะจบภายใน สิบห้า นาทีแล้ว แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปก่อนจะก่อนจะไปพูดถึงเรื่องการทักทายใช่ไหมตอนนี้ขอก่อน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนที่อยู่ตรงนี้ ขอก่อนนะครับ มองลงไปด้านล่างนะครับ มองลงไปด้านล่างนะครับ คลิกที่ปุ่มไลค์ให้ผมทีหนึ่งนะครับ คลิกที่ไลค์ทีเดียวนะ ทีเดียว ทีเดียว ขอทีหนึ่งนะครับ คลิกทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วให้วิดีโอนี้มันถูกดันขึ้นไปที่หน้า YouTube นะครับ มันจะได้มีมีคนเห็นวิดีโอนี้มากขึ้นนะครับ แล้วคนเขาจะได้เข้ามาเป็น Subscribe มากขึ้น ตอนนี้เราถึงพันเราถึงเป้าแล้วครับ แต่เป้าจริงๆของเรานะครับ ก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้าน Subscribe เรายังไม่ถึงนะครับ เป้านั้นยังไม่ถึงนะครับ เราต้องไปให้ถึงเป้านั้นให้ได้นะครับ นะครับ ยังมีอีกทางหนทางที่ต้องไปอีกไกลนะครับ